แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียงสามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ที่หน้าเพจ เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขาย ไอ ดี เกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมานำเสนอได้ที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เพจเดียวกับ ที พี เจ็ด เพจที่สาขาสองนะครับผม โอเคครับ พี่จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปเด้อ ก็สวัสดีครับ อยู่ผมหนุ่มนายชายโสด อายุ ยี่สิบเก้าเหมือนเดิมวันนี้ก็ Final of เลยเจอกับแบทแมนเนาะ อ่ะมาดูกันเลยนะครับผม
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เกมนี้กดมาสองคนนะครับผมกดมากับอลัมเนาะอลัมเป็นเพื่อนอ่าของเจ้าของไอดีนะครับผมไม่รู้
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
ใครว่างกูชวนหมดอะเหงานะครับผม อ่ะพี่อาจจะไม่ได้ stream อาจจะไม่ได้ดันดาวดันอะไรนะครับผมแต่จะหาเวลาว่างมาเล่นให้ดูนะครับผม นะช่วงนี้เหนื่อยครับผมเหนื่อยนะ เราก็ทำงานด้วยวันนี้ควบกะสองเลยนะครับผมสี่ทุ่มจนหกโมงเช้าอ่ะเออบ่ายสองถึงหกโมงเช้าอ่ะเหนื่อยเหนื่อยครับผม
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
แต่ก็ ยังพอเล่นได้นะสำหรับฟอร์เรนนะครับผม อาจจะมีเออเออเป็นบางช็อตนะ <laughs> นี่ขนาดตอนไม่ทำงานก็ยังเออนี่ทำงานจะเออขนาดไหนเนี่ยแบทแมนอยู่แดงก็เปล่าวะ ไม่เห็นแบทแมนอะ อยู่แดงก็เปล่าบัด อ่ะก็ไม่อยู่อยู่บนแน่นอนเลยถ้างั้นอะเขาไม่เข้าเลนนะครับผม
วุ่นวายจริง
ไม่ต้องไปเติมหรอกจริงไม่ทันละ ไปยานเพื่อนฟาร์มเลย อืมเขาจบล่างนะ buff ฟ้ายังอยู่นะ การที่ดูว่าป่าจบไหนพยายามดูตรงเท้าเขาแล้วผมเวลาเขาไปแท็กกลางนะผมบางทีโลมไม่ได้บอกนะผมดูเอานะครับผม แบทแมนยังไม่มาเลยเก็บให้หมดเลยนะครับผมกว่าเขาจะเข้าเลนนะเขาไปเติมเพื่อนอยู่นะครับผม หายหมด
แถวนี้มีสาว
แบทแมนล้วงหลังว่ะ ลูอี้จะมานะ ไม่ไปเติมอ่ะข้ามศพไปก่อน
ป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ข้ามศพพี่ไปก่อนไอ้น้อง
creep กำลังถูกส่งออกไป
ไปพี่ส่งกลับบ้านไม่ต้องไปไม่ต้องไปพี่ส่งเองนะครับผม <laughs> นะไป warp ทำไมไปเข้ายืนบ่อทำไมแบบพี่กลับเร็วกว่าเยอะนะครับผม อาจจะติดแค่ cooldown เล็กน้อยเฉยนะครับผม
มังกรของเราถูกโจมตี
การใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
carry มาเพื่อนกู
ก้าวชิดยกจ้วงแทง
ตีนกรอ อ่าโจ๊กเกอร์นี่มึงกวนตีนแล้วอันนี้คือกวนตีนนะบ้านกูเรียกนะครับผม มึงกวนตีนใช่ไหม เจอกัน นะครับผม เราลำนกตั้งนานแม่งมายิง <laughs> เม็ดเดียวได้นก <laughs> จะประกาศมากนะครับผมแล้วเสียงใหม่ใครโอ้เสียงใหม่โอ้โหเราใจเสียงใหม่เนี่ยเราใจมากเลยเสียงลำเนี่ย
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
ชื่นใจนะครับผม อื้อหือ แบทแมนออกก็ได้ปะกูปาดักไง ไปไหน จุกพุ่มแล้วไงแล้วกูปาดักอีกไป ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะผมสำหรับแบทแมนนะผม ถามว่าการปาเองปาแม่นไหมครับพี่พี่ปาแม่นหรือเปล่าก็แม่นเป็นบางช็อตนะผม แต่ auto น่าที่จะชัวร์กว่านะ
ชิดยก
ถ้าลำเอามันพี่จะกด auto นะแต่ถ้าเอาให้ตายเลยถ้าอยากให้เขาตายชัวร์ๆพี่จะปาเองนะผม เหมือนแบทแมนเขาเดินจู้อย่างเงี้ยเราก็ปาดักเอานะผม สงสัยกูต้องปิดไมค์ละมั้งเนี่ย
เจ้านี่กลิ่นเหม็น
เสียงไมค์ลำอยู่ในมุดในอุโมงค์ไงวะเนี่ย
An ally has been defeated.
<coughs> นะครับผม
สอง
ได้สเปียร์เนาะ ต้องปิดละจริง ไม่ปิดไม่ได้อะเสียงเสียงไมค์หีหมาเกิน <laughs> นะครับผม ไม่ได้ป้อม แบทแมน
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
รุ่นจอดรถให้คีแล้วผมพี่ไม่ได้ เดี๋ยวเกมนี้พี่ไม่ได้ใส่พลังแฝง item อะไรไว้นะพี่รีบไปทำงานนะครับผม
มาดวลกับข้า
อ่าแล้ว ulti ไปเองไง แล้วมือลั่นไงกดท่าสอง ulti ที่ชอบโดนนะ
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
อารามเอาดิ อยู่ไหนอะอยู่ล่างโธ่ โอเค ได้ปั๊มล่างนะผมชัวร์อย่างงี้ พยายามทำ wave ไม่สูงไว้นะ offlane อ่ะเวลาบวกเวลาอะไรจะไม่ได้เสียป้อมนะผมส่วนมากเราจะเสียข้างก่อนนะ ส่วนมากเลยอะ
ก้าวชิด
แต่พี่เล่น offlane พี่ไม่ค่อยเสียนะ จะเสียก็ตอนเมื่อเราไปเติมกลางอะไปการกลางเราเราจะเสียพี่จะเสียช่วงนั้นแหละนะครับผมเพราะพี่เลือกจะทิ้งป้อมข้างไง พี่รักษาป้อมกลางไว้นะผมป้อมกลางนี่สำคัญมากนะ ถ้าเล่นถ้าป้อมกลางหายนี่โดนไปแล้วโดนป่าไปแล้วล่ะครึ่งครึ่ง map อะจริงป่าเราเป็นป่าเขาครึ่งครึ่งนึงอะ
ริมฝีปากของท่านช่าง
เออ
เอาไว้ให้คิดก็แล้วกัน
ได้ป่ะเพื่อน ฟิกไปไหน ถามกับโจ๊กเกอร์เดี๋ยวมาเอาคืน เอ็งมีคดีอยู่นะเอ็งอย่าลืมนะเอ็งมีคดีติดตัวอยู่นะ
An enemy has been defeated.
ลาวิวระวังมันไหล ตายไหมเนี่ยลาวิวกูโอ้โหลาวิวตายด้วยวะ โจ๊กเกอร์ฟิกเกอร์โอ้โหโดนยกไม่เป็นไร
Your team has destroyed a
ไปแล้วหยานกูไปแล้ว
Legendary.
ไม่ได้หรอกกลางผมเล่นไม่ได้เลือดผมโลอ่ะ เดี๋ยวดักตัวหลงมาเผื่อเขาหลงมานะผมถ้าหลงมาแหลมมาขวานิดนึงโดนอ่ะ ไอ้ใหม่มาว่ะ
ขอให้โชคเข้าข้างเขา
คลิปเห็นเราแล้วนะนะครับผมคลิป เขาน่าจะเห็นเราแล้วนะครับผมคลิปกลางเดินมา น่าจะคิวเลนมาหรือเปล่า คิวเลนเพิ่งเกิดอะนั่นไงมาแล้วไง ดู map เรื่อยๆนะผมดูเขาเกิดตอนไหนนะบางทีบางทีกดพลังแฝงเกิดเร็วมานะผมบางทีก็ไม่รู้นะ พยายามดูบ่อยๆนะครับผม อย่าเพิ่งเออลูก เราทำโอวันเดียวเอง <laughs> อย่าเพิ่งเออลูก นะ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยช่วงนี้เหนื่อยจริงนะครับผม ช่องบินด้วยไงอืม
ป้อมเลน
แต่ก่อนแต่ก่อนช่องไม่บินก็ทำไปเรื่อยนะครับผม ไม่มีหนี้ไงแต่ก่อนไงอันนี้มีหนี้ก็ต้องทำงานนะผม
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้าน
นะ อ๋อไม่ได้ว่ะเพื่อน แล้วเสียงใครเบิ้ลรถหน้าบ้านเนี่ยตะปูระบายโรยแม่งดีไหมเนี่ย วัยรุ่นพวกนี้นะผม วัยรุ่นมสาม <laughs> อ่ะเราเข้าใจนะผมวัยห้าวครับผม ไปหาเรื่องเข้ามาแล้วก็มาฟ้องรุ่นใหญ่นะโดนส้นตีนเข้ามาจริงๆมึงก็ตีนเขาก่อนอ่ะนะครับผมบ้านพี่เป็นอย่างเงี้ย นะ มึงมีคดีติดตัวอยู่แล้วโจ๊กเกอร์ มึงมีคดีติดตัวกูอยู่นะ ไป นอนละมึงอ่ะเดี๋ยวพี่ส่งกลับบ้าน สองร้อยบาทนะครับผมสำหรับโจ๊กเกอร์ของเรา ได้ครับผม โดนนะซิก้าระยะนี้โดนนะถ้ามี ulti โดนนะ เดินอย่างเงี้ย
สอง
โหเขากล้าเล่นดีว่ะเมื่อกี้ไม่คิดว่าจะกล้าไม่คิดว่าเขาจะกล้าเล่นนะเมื่อกี้เมียลำอ่ะ เขากล้าเล่นว่ะ เออหยาน แบทแมน หยานตายไหม โอ้หยานกูตายว่ะเอาเดี๋ยวเอาคืนให้ โอ้โหเยอะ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 อารามเพื่อนอ่าบ๊ายบาย สวัสดีครับน้อง แล้วอะไรโจ๊กเกอร์ อะไร แบทแมนอยู่เนี่ยเอาอยู่นี่ มึงไปไหนคิเรนกูเห็นแสงนะไปไหน โดนดอกนี้ต้องเอาสุดแล้วแหละจริงไป มึงตัวนึงวิปั่นนักเราอะ เชี่ยหลุดดอก อ่าเรียบร้อยกูตายไปเนี่ยได้มาสองตัวเองจะเอาสามโอ้โหตายอ่าเรียบร้อยตายไส้สัตว์ตายซะมึงอะ โดน ไปอาเซก้า เอาโดนโจ๊กเกอร์ด้วยแล้วตีลาวิโอไปโจ๊กเกอร์
Double kill.
บนดันนะ บนเว็บเขาสูงมา เสียป้อมเฟ ประมาณนี้ ถ้าไม่ทำเว็บสูงนะผม กลางไม่ต้องห่วงหรอกกลางเขาก็เคลียร์อยู่แล้วนะผม
ขอให้โชคเข้าข้างเขา
พยายามทำเว็บข้างเราให้ดีนะครับผม
รวมตัว
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ เก้าชิดยกจ้วงแทง
An ally has been defeated. Enemy double kill. An enemy has been defeated.
เหลือสามคน ทีมเราเหลือสามคน
ขอให้โชคเข้าข้างเขา
บนมาหมดเลยไหมเนี่ย เยี่ยมาหมดว่ะ เอาสักตัวดิขอสักตัวหนึ่งขอกลับบ้านหน่อยเอากลับบ้านหน่อยสักตัวหนึ่งขอนะโถ flicker โถอารามถอยเพื่อนไม่เอาไม่เอา รับ damage ป้อมไม่ไหวเมื่อกี้ป้อมยิงไม่ใช่อะไรเนี่ยป้อมยิงเยอะเนี่ย
ขอให้โชคเข้าข้าง
อารามกูไปก่อนนะเพื่อน
เจ้านี่คือเก่ง
ไปแล้วจ้า ฝากด้วย รับไปหน่อย อารามตายชัวร์แล้วงั้น
An ally has been defeated.
โอ้โหวาร์ปไม่ได้ว่ะคิวเลนไล่
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
อ๋อเฮียแล้วลุมมาลำกูใหญ่เลยเอาเอาเอาหมดกี่ skill แล้วพวกมึงอะ
An ally has been defeated.
double kill ได้ครับผม
Kill.
เอาหยานไปแล้วได้ไหม
Defeated.
ได้ด้วยว่ะเฮ้ยหยานเก่งนะเกมเนี้ยหยานลำดำสวยแล้วเนี่ย
Defeated.
ลำดีลำดีเพื่อน แล้วเหลือเหลือคิวเลนตัวเดียวใช่ไหมจบละมั้งเนี่ยนะครับผมน่าจบไปแหละคิวเลนเป็นตัวกันบ้านไม่อยู่ไม่ใช่เลตเตอร์นะครับผมที่กันบ้านดีจะเป็นกาลีกับเลตเตอร์นะพี่ว่า
Your team has destroyed a tower.
นะครับผม พอหนุ่มเกาสังคังเดินวนป้อมแล้วยังไงแล้วยังไงวินวอล์กมาแล้วยังไงอย่าให้เห็นตัวแค่นั้นแหละเห็นตัวมึงแล้วไป
มาดวลกับข้า
กระบอกไปน้อง สองร้อยบาทนะครับผมสำหรับอ่าคิวเลนของเรา นะครับผม แล้วก็ประมาณนี้เนาะ Florentino offlane นะผมสวัสดีฝากไลค์แชร์กด subscribe พี่เนาะเจอกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye รักทุกคนนะครับผมขอตัวไปงีบก่อนเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้างานอีกแล้ว เหนื่อยนะแต่สู้นะครับผม
อืมกลิ่นหอมความรักช่างเย้ายวนใจ